นิ่มเลยนะฮะ สามสูบครับสองเพลาโฟวิวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวนี้ต้องหยุดรถก่อนเข้าเกียร์นะครับถ้าเราไม่หยุดรถนะครับเกียร์มันจะดังนะครับอันนี้เป็นเกียร์สามครับเฟืองท้ายไม่หอนนะฮะ ลูกปืนล้อหน้านะครับเช็คเรียบร้อยนะครับ สองเพลาทำงานนะฮะ อ่ะอันนี้ ครับปัดปกตินะครับใช้งานได้ปกตินะครับครับเดี๋ยวมาดูหม้อน้ำนะครับขั้วแบตนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับทุกรายละเอียดนะครับเราใส่ใจนะครับอ่ะ เดี๋ยวนะ เร่งให้ดูครับ น้ำวนดีเลยนะครับ อ่ะหัวใจครับเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีไอออกระบายนะครับสวัสดีครับจากณัฐนะครับวันนี้ก็อยู่ที่สาขานะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอที่เดิมนะครับวันนี้มีรถที่เก็บงานเสร็จหนึ่งคันนะครับเป็นคูโบต้านะครับรุ่นพิมพ์นิยมนะครับเจ้าคุณปู่เลยนะครับสามสิบสี่แรงม้านะครับเก่าแต่เก่านะครับเป็นรถในตำนานนะครับที่ทนที่แรงอีกหนึ่งรุ่นนะครับคันนี้นะครับราคาเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับจัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับวันนี้ฝนตกทั้งวันครับเรารีวิวตากฝนให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับรถคันนี้นะครับเก็บงานนะครับยางหน้าเปลี่ยนใหม่ครับเก็บสีใหม่รอบคันนะครับของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกน้ำมันไฮดรอลิกนะครับสายไฮดรอลิกนะครับเปลี่ยนใหม่ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ครับแผ่นหลังคากระจกนะครับเบาะเปลี่ยนใหม่ครับไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์ตัวนี้เช็คให้เรียบร้อยนะครับราคาคุ้มๆนะครับกับรถในตำนานนะครับตัวนี้เป็นสองเพลานะครับ โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับระบบเป็นแปดเกียร์เดินหน้านะครับสี่เกียร์ถอยหลังนะครับชุดท้ายนะครับเพลาท้ายเพลา พี ที โอนะครับตัวนี้ เต็มๆนะครับ เต็มๆนะครับเต็มๆเลยนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับก็ถือว่าทำงานไม่เยอะอยู่ที่ สองพัน กับห้าสิบเก้า ชั่วโมงการทำงานนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่งบไม่เยอะนะครับอยากได้รถดีๆไว้ใช้งานนะครับรุ่นนี้เลยนะครับไม่ต้องได้เผาหัวนะครับไดสตาร์ทนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับหนึ่งลูกนะครับอ่ะเป็นคลิปสั้นๆครับวันนี้เดี๋ยวรีวิวการทำงานให้ดูนะครับพวกลูกยางพวงมาลัยนะครับเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับเป็นรถที่น่าใช้น่าจับจองหนึ่งรุ่นไม่ต้องได้เผาหัวนะฮะ นิ่มเลยนะฮะ สามสูบครับสองเพลาโฟวิวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ระบบไฮดรอลิกครับขึ้นลงปกตินะฮะ อ่า นะครับอ่ะ นะครับ หางไม่มีตกนะครับไม่มีย้อนนะครับตัวนี้นะครับปั๊มไฮดรอลิกดีนะ อ่า ระบบไฟไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์นะครับตรวจเช็คให้ครบนะ ตัวนี้ต้องหยุดรถก่อนเข้าเกียร์นะครับถ้าเราไม่หยุดรถนะครับเกียร์มันจะดังนะครับมันจะดังพวกคากนะครับ อ่านะครับกลับรถให้กับผู้ชมได้ชมกันครับทั้งสองฝั่งนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองวิ่งเร็วลองลองดูครับเกียร์ไฮบ้างนะฮะ อันนี้เป็นเกียร์สามครับเฟืองท้ายไม่หอนฮะ อ่ะเดี๋ยวดู four wheel นะครับ ขับสี่นะครับตัวนี้เป็นสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ลูกปืนล้อหน้านะครับเช็คเรียบร้อยนะครับ สองเพลาทำงานนะฮะ อ่ะอันนี้ดูเพลาเดียวครับเพลาเดียวล้อหน้าจะไม่หมุน เพลาเดียวนะครับอันนี้คือเพลาเดียวนะครับ เป็นสองเพลา four wheel ครับลุยหล่มได้สบายๆครับตรงนี้ เฟืองท้ายนะครับไม่หอนนะครับเกียร์เงียบนะครับ เครื่องนะครับมาดูนะครับหัวใจนะครับของเครื่องยนต์นะครับมาดูเพลาปั่นท้ายครับ พี ที โอ มีสองรอบปั่นนะครับห้าร้อยสี่สิบนะครับกับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ครับปั่นปกตินะครับใช้งานได้ปกตินะครับการันตีครับตัวนี้เครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกต่างๆสมบูรณ์นะครับ สวยๆเลยครับสวยๆเลยนะครับ แบตก็ประมาณปีหนึ่งครับแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวมาดูหม้อน้ำนะครับขั้วแบตนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับทุกรายละเอียดนะครับเราใส่ใจนะครับ เดี๋ยวนะ เร่งให้ดูครับ น้ำวนดีเลยนะครับ หัวใจครับเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีไอออกระบายนะครับ สวยๆพร้อมใช้นะครับราคาเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับคันนี้จัดส่งให้ฟรีอีกสามร้อยกิโลเมตรแรกสนใจติดต่อมาได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับวันนี้รีวิวแบบสู้ตายครับสู้ฝนนะครับสนใจติดต่อมานะครับขอบคุณครับ